สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพ่อลูกเล่งหงก็ต้องเจอรายการนี้กินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับผม และก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องเจอเฮียซ้งเล่งหง
ครับ
จากเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิท หกสิบสอง ร้าน original ในประเทศไทยมีเพียงสองสาขาเท่านั้นนะครับ
และผมนิกเล่งหงครับ ลูกชายเฮียสง
โอ้โห พูดถึงเล่งหงก็ต้องมีโปรเด็ดๆของเรา
ถูกต้องครับ
นั่นก็คือโปรเป็ดปักกิ่งนั่นเองนะครับ
โอ้โหอันนี้ขายดี
ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ขายอยู่ที่ร้านอย่างเดียวนะคุณสามารถสั่งออนไลน์เป็ดปักกิ่งไปส่งถึงบ้านได้เลย
อืม ใช่แล้วนะฮะตอนนี้
กินได้แบบอุ่นๆร้อนๆเลยนะครับผม
ใช่แล้วครับผมสั่งได้เลย
นอกจากนั้นก็ยังมีนี่นะครับ โปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกับเซ็ต Happy Box ครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นหมี่เล่งหงนะครับ
อือหือ
ข้าวหน้าไก่นะครับข้าวผัดปูนะครับเริ่มต้น
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราดหน้าหมูก็อร่อยอร่อยนะครับ
ใช่แล้วล่ะฮะ
นอกจากนั้นยังมีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่อร่อยมากๆของเล่งหง ความอร่อยของเราเราส่งถึงบ้านคุณในราคาสบายๆครับผม
ใช่แล้วล่ะครับ แล้วก็ร้านอาหารริวโฮพระรามสองของนิกเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเล่งหงเขาสักเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นที่นิกขายดีเนี่ยก็มีขายออนไลน์เช่นเดียวกันปะ
อืม
กับตัวปาร์ตี้แซลมอนนะฮะจาก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาท ลดเหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โอ้โหกินที่ร้านก็ได้ออนไลน์ก็ได้
ใช่มาติดตามกันเยอะนะครับ ในเพจ Facebook หรือว่าแอดริวโฮใน ไลน์ แอดก็ได้ครับผม
ครับผมมาอุดหนุนกันได้นะครับ
ใช่แล้วนะฮะ แล้วก็สัปดาห์นี้นี่ก็ยังมีกิจกรรมดีๆเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆเลยครับ แค่คุณผู้ชมนะฮะ เซลฟี่คุณกับรายการที่ on air อยู่ตอนนี้ครับ แล้วก็ไปโพสต์ในเพจกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ คุณจะได้เป็นผู้โชคดี รับไปฟรีๆ ห้ารางวัลครับผม
รับอะไรไปอ่ะขิงผงกับมะตูมผงใช่ไหม
นี่ ใช่แล้วรับไปเลยขิงผงกับมะตูมผงนั่นเองครับ
จัดให้เลยนะครับใครอยากสนใจจะซื้อเข้าไปได้ใน ไลน์ แอดของเราก็ได้ แอท เฮอร์เบอร์เฮาส์ นะครับและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย
ใช่แล้วล่ะครับ ไปพบกันเลยกับช่วงแรกของเรา ร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ่งตีตา
ตีตาย
ย ช่วงเฮียซ่งตีตาย
เฮียซ่งตีตายวันนี้ครับพ่อลูกล่งเหงนะครับ
เล่งหงครับผมว่าไงฮะ
จะแนะนำร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่ง
จ้า
ถ้าว่าคุณอยากจะทานอาหารญี่ปุ่น
ครับ
ที่เป็นรสชาติแบบ homemade นะหรือ homemade เนี่ยนะครับ
อืม
ร้านเนี่ย
อืม
มีเมนูบางเมนูที่มีที่เดียวในประเทศไทย
อ่า
ผมจะพาคุณมารู้จักกับร้านนี้ร้านชื่อว่า don don นะครับ
ครับผม
มารู้จักกับเมนูเด็ดของเขาเลยครับผม
จัดไปเลยฮะ
เมนูแรกนะครับชื่อว่าอะไรครับนี่ครับ
ชื่อว่าฮารุมากินั่นเองครับ เป็นปอเปี๊ยะไส้ชีสไข่ปลาแล้วก็โมจิครับผม เฮ้ย คือหนึ่งเนี่ยมันจะมีความ crispy ของชีสก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีใส่ตัวไข่ปลา
มีไข่ปลาแล้วก็มีมีแป้งโมจิป่ะ
ใช่ ไข่ปลาเมนไทโกะเนี่ยก็จะมาเพิ่มรสชาติที่ให้มีความแบบเข้มข้นกลมกล่อมมากขึ้น
อืม
และแป้งโมจิเนี่ยคือมันดีมาก คือปกติเนี่ยเรากินปอเปี๊ยะไปเนี่ยเวลาเรากัดเข้าไปแล้วเวลาเราเคี้ยวนานๆเนี่ยเราจะรู้สึกข้างในมันเละไปหมดเลย
อ่า
มันเละแล้วมันกระเด็นไปหมดเลย แต่ตัวโมจิเนี่ยมันมาทำให้ทุกอย่างมันประสานกันแล้วพอเราเคี้ยวเรารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนแบบเหมือน
อ่า
feel แบบหนึบหนึบหนับหนับ
เออ อนี่ไงอย่างที่ผมบอกไว้ทำไมคุณต้องมากินร้านนี้ต้องมาชิมร้านนี้สักครั้งเพราะว่าอะไรครับแค่เมนูแรกก็ไม่เคยกินมาก่อนแล้วทีเด็ดมากเอาเมนูต่อไปครับชื่อว่าเมนูอาเงะดาชิโทฟูนะครับ
อืม ใช่
ผมเป็นคนหนึ่งนี้นะที่ชอบกินไอ้เต้าหู้มากๆเต้าหู้เนี่ยผมว่ามันเป็นอาหารสุขภาพ
เต้าหู้มาก ควร อร่อยไหมครับรสชาติเป็นไงบ้างเฮียเต้าหู้
ตัวน้ำซอสตัวเนี้ยถ้าเราคิดกับน้ำซอสที่เป็นเทมปุระมันก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวน้ำซุปเนี่ยเขาใช้ปลาแห้งนะ
ไม่ทิ้งกัน อ๋อ
มันเป็นน้ำซุปคนละอย่างแต่ว่าใส่ไชเท้าเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่เต้าหู้นี่ก็เป็นเต้าหู้นิ่มแล้วก็เต้าหู้อ่อนที่ทานแบบเย็นก็ได้ทานแบบร้อนอย่างนี้ก็ได้
ใช่ อ่า
จานนี้ตัวเต้าหู้นะครับกับ
ครับ
น้ำซุปของเขาเข้ากันได้ดีทีเดียว อ้าวไปเมนูที่สามเลย
จัดไปเลยครับต่อไปนะครับเป็นเทนซารุอูด้งนั่นเองนะครับผมเส้นเนี่ยทำเองกับมือคือปกติเนี่ยเขาจะมีน้ำเสิร์ฟมาเป็นน้ำซีอิ๊วถูกไหมท่านผู้ชมแล้วเขาก็จะมีตัวเครื่องเคียงเนี่ยก็
อืม ดึงยาวๆเลยดึงยาวๆเลย
หนึ่งคือไม่เคยกินอูด้งหนาขนาดนี้มาก่อน
เออนี่หนาว
สองคือไม่เคยกินอูด้งที่กัดเข้าไปแล้วมีความเหนียวเหนียวนุ่มเหมือนข้าวเหนียว
เออเหมือนข้าวเหนียว
กัดเข้าไปแล้วต้องขยี้มันนิดนึงอ่ะ
เออเรียกว่าเป็น homemade อูด้งนะ
ใช่
เพื่อนๆนะ
ยังมีเทมปุระด้วยนะครับ
เห็นเขาว่าไอ้สองอย่างเนี้ยที่คุณเรียงอยู่ในจานเนี่ย
ครับ
อูด้งกับเทมปุระเวลาคุณมากินที่นี่คุณสามารถสั่งพร้อมกันเป็นเซตเลยก็ได้
ใช่เซตนี้เนี่ยเริ่มต้นที่สามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองไม่ถึงสี่ร้อย อื้อหือ อร่อยมากเลยปะ
อืม
อืมดีมากครับปะ
กระทะที่อยู่ด้านหน้าผมนี่คงจะแปลกใช่ไหม
เออ
แนะนำก่อนเลยเมนูนี้ชื่อว่า Monya yaki นั่นเอง
ใช่แล้ ว
วิธีการกินก็คือเขาจะเสิร์ฟมาบนกระทะร้อนแบบนี้
ใช่
ป้ายนะครับด้านบนผิวนี่นะครับหน้าของเขาท็อปปิ้งนี่นะครับป้ายหลบไปนะครับขั้นตอนที่สองแซะอย่างนี้แซะอย่างนี้นี่ครับด้านล่างของเขาเนี่ยจะเป็นแนวนี้เป็นเหมือนกับขนมครกญี่ปุ่น
ใช่ฮะ
อธิบายให้เข้าใจแบบคนทั่วไปก็คือเหมือนกับทาโกยากิของญี่ปุ่นที่มันโด่งดังอยู่ที่โอซาก้า
ใช่แล้วแต่
นั่นเอง
เมนูนี้จริงๆจะทานได้สี่ห้าคนเลยถ้ามาสี่ห้าคนนี่คือแบบโอ้โหสนุกสนานอิ่มเอมแน่นอน
เอ้ยแต่ทีเด็ดของเขาก็คือไอ้ตัวแป้งที่คุณทานเนี่ยกรอบๆเนี่ยมันมีรสชาติด้วยนะ
ใช่
มันเหมือนเป็นรสชาติของซุปปลาหรือสักอย่างหนึ่งอะ
ใช่ใช่
แล้วมันเวลามันมันแห้งแล้วมันจับตัวเป็นก้อนอยู่ด้านล่างใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็ท็อปปิ้งไอ้ตัวที่อยู่ด้านบนเนี่ยโปะเข้าไปนะ
ครับ
ไม่ต้องป้ายซอสก็อร่อย
ใช่แต่จริงๆ
เมนูนี้อร่อยมาก
อันนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วเป็นเป็นเมนูหนึ่งที่ทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เก็บรักษามาตั้งแต่สมัยที่เขาเคยกินแล้วเขาที่นู่นแล้วเขาก็เลยได้ไปส่งต่อ
อ่า นี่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 ผมเสียสละผมผมเสียสละให้ลูกผมได้ชิม
อืม
เป็นไง
อืมนี่ขอ combine ระหว่างสองอันได้ไหม
อ่ะ
ระหว่างทาโกยากิกับพิซซ่าญี่ปุ่นมันรสชาติมันเหมือนพิซซ่าญี่ปุ่นไม่เหมือนทาโกยากิแต่วิธีการก็คล้ายๆทาโกยากิเหมือนกัน
อีตรงครีมมี่ข้างบนอ่ะมันคือทาโกยากิ
ใช่คล้ายๆเลย
แต่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นพิซซ่าญี่ปุ่น
ใช่
เอ
คือวิธีการแล้วการนำเสนอเขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆ
อ บอกเลยนะครับถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ่งตีตาย
ตีตาย
กับเมนูที่ชื่อว่า Monya yaki นั่นเองมีที่เดียวในประเทศไทยคุณต้องมาสั่งที่นี่ทานให้ได้นะครับ
ใช่แล้วล่ะครับร้านdon don นะครับร้านนี้อยู่ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้านะครับเปิดมาแล้วกว่าสิบเก้าปีกับอาหารต้นตำรับญี่ปุ่นแท้ๆนะครับผม
ครับผมแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณครับก๊าซหุงต้มพีทีครับไฟแรงเต็มแม็กร้านอาหารไหนอยากจะใช้ก๊าซหุงต้มพีทีติดต่อไปหาทางก๊าซหุงต้มพีทีไปเลยรับรองว่าไฟแรงเต็มแม็กจริงๆ
และเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดนะครับผลิตภัณฑ์ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรน้ำขิงเฮียซ่งตีตาย
ตีตาย
หาซื้อได้ที่ Big C Max Value ซี เจ Express แล้วก็ Supermarket ชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับซื้อดื่มเองเนี่ยก็ดีต่อสุขภาพนะท่านผู้ชมซื้อถวายพระเป็นน้ำปานะเนี่ยก็ได้บุญอีกด้วยฝากไว้ด้วยกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะครับและล่ะฮะ
หาซื้อได้โดยตรงกับบริษัทเราก็ได้ที่ ไลน์ แอดที่นี่ครับ แอท Herbal House นั่นเองครับผม
แล้ววันนี้ป้าอิ่มอร่อยขนาดนี้แล้ว
เราก็ต้องมอบป้ายร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ่งตีตายให้กับทางร้านสิครับ
ตีตาย
ร้านอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับที่อยู่คู่คนไทยมาถึง สิบเก้า ปี บอกเลยนะครับว่าโออิชิมากๆ ทางรายการเนี่ยก็เลยต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะครับ อร่อยสะอาดใส่ใจรายละเอียดและมีเมนู original ที่มีที่เดียวในประเทศไทยแบบนี้ ไม่มาลองลิ้มชิมรสแล้วก็เฮียซ่งตีตายนะจ๊ะ
อร่อยยกนิ้ววันนี้นะครับนิกพาทุกท่านมารู้จักอีกหนึ่งร้านที่ใครที่เป็นเกี่ยวกับสาวกเกี่ยวกับเนื้อวัวนะฮะร้านนี้เนี่ยบอกได้เลยนะฮะเป็นร้านที่ตอบโจทย์คุณมากๆเลยแหละครับกับร้านที่ชื่อว่างัวนั่นเองนะฮะคงจะงงใช่ไหมล่ะครับงัวเนี่ยเป็นภาษาอีสานพูดแล้วมันจะคล้ายๆกับวัวในภาษาไทยนั่นเองนะฮะและที่ร้านแห่งนี้เนี่ยเขาก็ตั้งอยู่ที่บางซื่อนะครับถนนเตชะวานิชนั่นเองนะแล้วก็เมนูที่มาที่ร้านแล้วจะต้องสั่งเลยนั่นก็คือเมนูบะหมี่เส้นสดเนื้อรวมนั่นเองนะฮะในนี้เนี่ยก็มีมากมายไม่ว่าจะเป็นเนื้อออสเตรเลียลมควันนะฮะเนื้อซี่โครงตุ๋นนั่นเองนะฮะ อย่างดีปกติที่เราทานซุปเนื้อกันเนี่ยเราจะได้กลิ่นที่ชัดเจนมาก ใครเคยกินเส้นสดไม่ต้องพูดอยู่แล้วหนึ่งเด้งสองรสชาติค่อนข้างดีเพราะเขามีการปรุงและมีการแบบคิดค้นมาแล้วอันนี้ครับเนื้อตุ๋น
ใช่เลยเนื้อตุ๋นอันนี้คือบอกได้เลยว่าตุ๋นดีจริงๆนะแล้วขออีกอันหนึ่งก็คือตัวนี่ออสเตรเลียรมควัน อืมเนื้อออสเตรเลียของเขากลิ่นเปลี่ยนไปเพราะมันเป็นเนื้อที่ผ่านการ smoke มาแต่ว่ามันทำให้เราได้เปลี่ยน feeling ในจานจานเดียวเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ perfect มากกับเมนูนี้ครับผมต่อกันเลยครับที่เมนูต่อไปนะฮะเมนูนี้เนี่ยชื่อว่าเส้นสดเนื้อสับไข่ดิบแห้ง แวะมาได้เลยนะครับที่ร้านงัวเนี่ยนะฮะอยู่ที่บางซื่อถนนเตชะวานิชนะครับผมแล้ววันนี้ทานเนื้ออร่อยมากๆแล้วเนี่ยก็ต้องปิดท้ายด้วยน้ำครับผมนี่เลยฮะใบชาตราชาตามือนั่นเองครับผมนี่ทานได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะฮะวันนี้นิกทานกับน้ำซุปก็ต้องทานแบบใบชาตราชาตามือแบบเย็นนั่นเองครับผม โอ้โหท่านผู้ชมครับปิดท้ายมื้ออร่อยได้ดีมากๆทานเข้าไปแล้วหอมปากหอมคอฝากไว้เลยนะฮะกับใบชาตราชาตามือนะครับผมแล้วก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งรายนะครับผมนี่ฮะขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับน้ำขิงเฮียซ่งตีตายหาซื้อได้ที่ Big C Max Value ซี เจ Express นะครับซื้อดื่มเองเนี่ยก็ได้สุขภาพที่ดีนะครับซื้อถวายพระเนี่ยเป็นน้ำปานะก็ได้บุญอีกด้วยฝากไว้ด้วยนะครับกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนกันต่ออย่าลืมนะจ๊ะเจอกันสัปดาห์หน้าจ้า
พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป
เป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงเนี่ยจะนำเอาโปรดีๆกับสินค้าทุกอย่างเลยนะครับ
ครับ
มาปั่นโปรให้ท่านผู้ชมที่เป็นที่รักของเราได้ใช้เงินของคุณให้คุ้มค่าที่สุดกับโปรที่เราคัดสรรมานะ
แล้ววันนี้เป็นร้านอะไรครับผมป้า
ชื่อว่าร้าน K-Pot King นะครับ
ครับ
ร้านก็ตั้งอยู่ที่ซอยร่วมฤดีสองนะครับ
อืม
ต้องบอกเลยว่าใครชอบอาหารจีนแบบหรูๆเลิศเลิศ
อืม
ต้อง K-Pot King เลยร่วมฤดีสองเนี่ยเพราะว่านี่มีโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการของเรานะครับ
ครับ ครับ
เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับโปรโมชั่นแรกของเขาครับกับปลาเต่าเต้ยนึ่งซีอิ๊วนะครับปกติเนี่ยกิโลกรัมละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเขาลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่แล้ว
เท่านั้นยังไม่พอเขายังลด
ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งฟรีเมื่อสั่งอาหารครบ สองพัน บาทสำหรับแฟนรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์กับช่วงพ่อลูกปั่นโปรนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากโปรโมชั่นแฟนรายการของเราแล้วนะฮะมีโปรโมชั่นที่ร้านเนี่ยของเขามีอยู่แล้วก็เป็นเมนูเด็ดๆเช่นเดียวกันนะฮะโปรโมชั่นแรกของทางร้านเนี่ยเป็นน้ำส้มเช้งซื้อห้าขวดแถมหนึ่งขวด
โอ้ยส้มเช้งนี่อร่อยนะ
ใช่แล้ว
สีมันหยอกอ่อนๆหน่อยแต่ว่ามันมีความหวานอยู่ในตัว
คือหากินได้ยากแล้วในสมัยนี้ใช่โปรโมชั่นต่อไปครับเป็นโปรโมชั่นเมนูเป่าฮื้อซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
ต้องแถวเยาวราชถึงจะมี มีเมนูอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นราดหน้าเป่าฮื้อ
โอ้
ข้าวอบเป่าฮื้อหรือจะเป็นหมี่กรอบเป่าฮื้อ
เออ เออ
เป่าฮื้อเจียน
เออ
หรือว่าจะเป็นหูฉลามเป่าฮื้อก็มีครับผม
โอ้โหไอ้หูฉลามเป่าฮื้อเนี่ยของโปรดของป้าเลยโดยเฉพาะราดหน้าเป่าฮื้อเนี่ยของโปรดมากเลยแหละครับยังไงรู้แล้วอย่าลืมไปใช้โปรโมชั่นของร้านเขาด้วยนะครับไปติดต่อได้ตามนี้เลย
อืม
มาปั่นโปรกับร้านที่สองของในวันนี้นะครับผม
ครับผม
ใครที่ชอบทานสุกี้วันนี้จะแนะนำหนึ่งร้านชื่อว่าร้านไทยสุกี้แอนชาบู number one นั่นเองครับ
ครับผม
เขามีสองสาขาครับสาขาแรกที่เดินนายพระรามเก้าและอีกหนึ่งสาขาอยู่ที่กราสเฮาส์รัชดาครับผม
แล้วโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการของเขาในร้านนี้มีให้ไหมป๊า
โอ้โหแน่นอนครับเขาบอกว่าถ้าเป็นแฟนของพ่อลูกเล่งหงเนี่ย
อืม
ไปสั่งอาหารนะครับครบ หนึ่งพัน บาทจัดส่วนลดให้เลย
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับ
แล้วถ้ากินเยอะกว่านั้นนะป๊าแบบกิน สองพัน อย่างเงี้ย
เอากิน สองพัน ก็จัดส่วนลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับผม
เฮ้ยนี่คือแฟนรายการที่ได้แบบนี้เหรอ
เขาจัดให้แบบเต็มๆเลยตั้งแต่วันนี้ถึง สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับผม
ใช่แล้วล่ะครับแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยบอกนิดนึงนะว่าสำหรับโปรโมชั่นแฟนรายการของเราเนี่ยโปรโมชั่นนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถรวมกับโปรโมชั่นอื่นหรือว่าสินค้าใดๆที่เป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะฮะฝากเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเมนูของเขานี่เลยป้าชุดหมูหมักซอยเต้าเจี้ยวสูตรโบราณ
อืม อันนี้แบบสุดยอดของโบราณเลย
ใช่ที่มาแบบมีไข่มีอะไรมาด้วยอันนี้คือแบบเด็ดเลยนะแล้วก็มีชุดหมูรวม
อ่า อ่า ครับผม
ผัดหมี่ฮ่องกง
ไอ้ยา
ข้าวอบหม้อดินแล้วก็ยังมีนี่ด้วยนะป๊าเซตปลากระพงลงหม้อ
ครับ โอ้โหจัดไป
เป็นไง ชื่อแต่ละชื่อนี่น่ากินทั้งนั้นเลยและน้ำซุปของเขาเนี่ยก็มีหลายซุปนะป๊า
มีอะไรบ้าง
ซุปต้นตำรับอันนี้ก็เด็ดซุปน้ำดำซุปมองโกแล้วต่อไปเนี่ยถ้าเป็นน้ำจิ้มเนี่ยก็มีตั้งแต่น้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มไหหลำเต้าหู้ยี้
อืม อ๋อไอ้นี่เด็กๆชอบทานเต้าหู้ยี้เนี่ย
เออ ใช่เรียกได้ว่ามีครบทุกแบบแล้วเป็นสุกี้แบบสไตล์โบราณ
อ่า ใช่ร้านนี้เก่าแก่ครับ number one เนี่ยใครๆที่เป็นนักกินสุกี้โบราณจะรู้จักร้านนี้แต่วันนี้เขามาเปิดร้านนี้ไทยสุกี้แอนชาบู number one ไปอุดหนุนเขาได้เลยที่เดอะไนน์พระรามเก้าและสาขาการ์ดเฮาส์รัชดานะครับอย่าลืมบอกนะว่ามีโปรโมชั่นดีๆจากรายการกินเที่ยว
ครับ
อะราว เดอะ เวิลด์เขาจะได้จัดส่วนลดให้คุณเลย
ใช่แล้วล่ะครับแล้วก็ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลยครับ
พ่อลูกปั่นโปรวันนี้แนะนำสองโปรนะครับที่สำคัญขอฝากไว้เลยสำหรับเจ้าของกิจการและเจ้าของผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
สนใจให้พ่อลูกเล่งหงมาปั่นโปรสินค้าของคุณแนะนำเข้ามาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณครับเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำในวันนี้มาอุดหนุนพ่อลูกเล่งหงมาได้ที่เล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองไม่มีสาขาอื่น
เจอกันสัปดาห์หน้านะครับกับพ่อลูกปั่นโปร
โป
ช่วงกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์
กินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ สัปดาห์นี้นะครับก็ยังคงเที่ยวทิปอยู่เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมน่าเสียดายจริงๆนะช่วงโควิดแบบนี้ไม่เป็นไรครับผมเมื่อไหร่ถ้าเรามีโอกาสรับรองได้ว่าคุณผู้ชมแฟนคลับทุกท่านครับที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะฮะคุณต้องเดินทางท่องเที่ยวไปกับเราพ่อลูกเล่งหงแน่นอนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับริวโฮพระรามสองนั่นเองนะฮะมาอุดหนุนกันเยอะๆโปรโมชั่นเยอะมากๆไปรู้จักกันได้ไปหากันได้เลยในเพจ Facebook ริวโฮหรือ ไลน์ แอดริวโฮก็ได้นะจ๊ะไปสั่งกันเยอะๆนะจ๊ะวันนี้เนี่ยการเที่ยวทริปของนิกเนี่ยยังคงเที่ยวกันอยู่ที่พุกามนะฮะไปชมที่แรกกันเลยดีกว่าที่แรกของเราในวันนี้คือวัดชเวสิกองนั่นเอง
ตอนนี้ครับนิกพาทุกท่านครับมาอยู่ที่วัดนี้เลยฮะชเวซีกองนี่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดที่ใหญ่มากๆครับและที่นี่เนี่ยก็ยังมีพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าอีกด้วย หรือว่าฟันนั่นเองวันนี้เนี่ยเราจะพาเข้าไปดูครับว่าด้านในและที่ไหนเป็นจุดสำคัญที่ควรมาที่นี่แล้วแวะไหว้นั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในวัดชเวซีกองกันเลย นี่ฮะตอนนี้กำลังไปดูบ่อน้ำกันอยู่ฮะบ่อน้ำจุดนี้นะฮะของที่วัดชเวซีกองนะฮะก็คือบ่อน้ำที่เขาเชื่อว่ามีสอง story ด้วยกันนะฮะ story แรกครับผมบ่อน้ำอันนี้เนี่ยเป็นบ่อน้ำที่เขาเนี่ยให้เกี่ยวกับกษัตริย์มา อธิษฐานครับเพราะว่ากษัตริย์แต่ก่อนนี้ใส่มงกุฎมีฉัตรมีอะไรนะฮะการก้มเนี่ยก็จะลำบากมากเขาก็เลยจะมีบ่อน้ำอันนี้เนี่ยเพื่อจะส่องลงไปมองลงไปแล้วอธิษฐาน แล้วก็อีกหนึ่งสันนิษฐานครับที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นความจริงครับนั่นก็คือเขาบอกว่าเอาไว้วัดการเอียงของเจดีย์องค์นี้นั่นเองนะยังไงใครมาที่นี่อย่าลืมแวะมาบ่อน้ำอธิษฐานตรงนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าคนพม่าก็ยังมาอธิษฐานที่นี่เช่นเดียวกันเราไปชมกันดูดีกว่าว่าด้านในเนี่ยจะ เป็นยังไงนะฮะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว สุดยอด แล้วก็สถานที่ต่อไปครับเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆในพระราชวังมันดาเลนั่นเองท่านผู้ชมและเขาเนี่ยได้ย้ายออกมาเขาเรียกกันว่าชเวนันดอนั่นเองนะฮะหรือว่าอารามปราสาททองนั่นเองท่านผู้ชม ก็คือว่าอารามปราสาททองเนี่ยเป็นเหมือนห้องบรรทมของกษัตริย์ที่ชื่อพระเจ้ามินดงนั่นเองนะฮะพระเจ้ามินดงเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของที่พุกามท่านเนี่ยเป็นคนสร้างมันดาเลขึ้นมาและท่านเองก็เป็นองค์สุดท้ายของมันดาเลเช่นเดียวกัน
เราสามารถดูได้รอบๆได้แล้วก็ยื่นหน้าออกมาจากข้างในได้นะฮะนี่นะครับคือส่วนภายในห้องนอนนะฮะนี่คือจำลองของจริงเลยนะ ดูลายดิทุกท่านเหมือนในหนังที่เราดูจริงๆเลยนะฮะนี่ฮะโอ้โหสุดจริงสุดยอดจริง
วันนี้นิกจะพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งพิธีกรรมที่ปีหนึ่งมีแค่หนึ่งครั้งของประเทศพม่านั่นเองนั่นก็คือการล้างหน้าพระมหาไมมุนีนั่นเองนะฮะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะนี่ก็มาอยู่ตรงที่พระมหาไมมุนีนะครับเขาทำพิธีนะฮะเมื่อกี้โชคดีมากนะฮะได้เข้าไปด้านในไปถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศไว้ฝากเพื่อนๆทุกคนนะฮะช่วงขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเขาจะเข้าไปก็คือปิดทองนั่นเองตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าปิดทองเนี่ยจนตัวท่านเนี่ยอวบอิ่มมากๆนะฮะแล้วก็เคยมีเหตุการณ์ที่ไฟโดนไฟนะครับท่านโดนไฟก็เลยทำให้ทองเนี่ยลอกออกมาถึงเก้าสิบโลด้วยกันนะฮะเรียกได้ว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆคนมาปิดทองกันเยอะมากๆนะฮะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือเราจะขึ้นไปปิดทองนั่นเอง ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี้ก็ขึ้นไปปิดทองไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้ได้รับบุญไปแบบเต็มๆแล้วก็พาให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นพิธีแบบใกล้ชิดจริงๆบอกได้เลยว่าสุดยอดแล้วก็คนที่จะไปปิดทองเนี่ยก็จะมีแต่บุรุษเท่านั้นนะครับสตรีไม่สามารถขึ้นได้นะฮะแล้วก็นิกเนี่ยขึ้นไปแล้วนี่ครับสิ่งหนึ่งที่จะเอากลับมานะฮะฝากแม่ตัวเองได้ก็คือนี่ฮะ ทองนั่นเองนี่ก็จะมีทองแปะอยู่ที่หน้าผากนิดนึงนะฮะสุดยอด
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการท่องเที่ยวของเราสัปดาห์นี้โอ้โหบอกได้เลยนะฮะว่าการท่องเที่ยวของเราเนี่ยทุกทุกทริปที่เราเดินทางไปกับแฟนคลับบอกได้เลยว่าเราพ่อลูกเล่งหงมีความสุขทุกครั้ง แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะเรามีนัดกันทุกสัปดาห์นะ แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปทุกวันอาทิตย์ทางช่อง GMM25 นะครับผมถ้าไม่ชมแล้วก็เฮียซ่งตีตายนะครับ บ๊ายบายเจอกันสัปดาห์หน้าครับ